ก็สวัสดีนะครับ สมาชิกกลุ่ม วี ไอ พี ทุกท่านนะครับรวมถึงแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตามรายการหมอดูทองคำนะครับ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองห้าหกแปด นะครับ เวลาอัดคลิปตอนนี้ที่เวลา สิบเอ็ดโมงสี่สิบ นาทีนะครับ ก็เช่นเคยนะครับ วันพุธผมก็จะมาอัปเดตแนวโน้มทองคำให้นะว่าหลังจากนี้อีก สองสาม วันครับ ทิศทางทองคำนะครับ จะเป็นอย่างไรนะครับก็ต่อเนื่องมาจากเมื่อวันจันทร์นะ เมื่อวันจันทร์เนี่ยผมจะไม่พูดถึงแล้วนะครับนะ เพราะว่าทุกอย่างมันก็เกิดขึ้นเป็นไปตามแผนที่วางเอาไว้ให้แล้วนะครับ มาวันนี้นะครับ เราก็จะมาดูกันว่าหลังจากนี้ไปนะครับ หลังจากที่ทรัมป์นะครับ สาบานตนนะครับ เป็นประธานาธิบดีสหรัฐเต็มตัวแล้วเนี่ยนะครับ จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ก็แน่นอนครับ อย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับนะ ชื่อของทรัมป์นะครับไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆนะครับ หลังจากสาบานตนครับ ก็เริ่มประกาศนโยบายออกมาเลยนะครับนะ ก็ทองคำครับ ก็ปรับตัวขึ้นแรงนะครับ จากเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม หกแปด เนี่ย ราคาทองคำเนี่ย มันอยู่ต่ำสุดเนี่ยที่ประมาณ สองพันหกร้อยแปดสิบเก้า เหรียญนะครับ แล้วก็วันต่อมาก็พุ่งทะยานขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ จนปัจจุบันเนี่ยนะครับ ก็มาเหยียบที่ประมาณ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด เหรียญได้แล้วนะครับ ก็ปรับตัวขึ้นมานี่ก็ หกสิบ กว่าเหรียญแล้วนะครับ ปัจจุบันนะครับ แนวโน้มทองคำก็ยังมีแนวโน้มที่จะปรับตัวขึ้นต่อแบบไม่ต้องสงสัยนะครับ เอ่อ เอาง่ายๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมสรุปสั้นๆละกันนะครับ เพื่อให้คลิปนี้นะครับ สั้นแล้วก็กระชับที่สุดละกันนะครับนะ เอ่อ สำหรับคนที่ เอ่อ ต้องการจะปรึกษาเรื่องของทองคำนะครับ ก็โทรมาคุยกับผมละกันนะ ที่เบอร์ครับ ศูนย์ หก ห้า เก้า สี่ สอง ห้า หก ห้า สี่ นะ แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ผมเติ้งครับ T Thailand ตัว E ตัว R ตัว N แล้วก็ตัว G Good นะครับนะ เอ่อ สำหรับ Goldspot นะครับ หรือว่า เอ่อ ทองคำแบบ ยู เอส ดี ต่อออนเนี่ยนะครับนะ ภาพรวมนะครับ บอกเลยว่าทองคำเนี่ย มันยังเป็นเทรนขาขึ้นสมบูรณ์นะครับ อ้อ ลืมบอกไปว่า เอ่อ คลิปนี้นะครับ สามารถนำไปใช้อ้างอิงประกอบการลงทุนทองคำได้เนี่ย คือในช่วงของวันที่ ยี่สิบสอง จนถึง เอ่อ ถึง ยี่สิบสี่ มกราคม หกแปด นะครับ อ่ะ Goldspot นะครับ ทองคำยังเป็นเทรนขาขึ้นสมบูรณ์นะ แล้วก็จุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะกลางนะครับ อยู่ที่ตำแหน่งราคา สองพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด เหรียญนะครับ นั่นแปลว่าถ้าเกิดราคาทองคำยังยืนเหนือ สองพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด เหรียญได้อยู่นะครับ ทองคำย่อลงมาก็สามารถทยอยเข้าซื้อได้ตลอดนะครับ ได้ทุกราคาเลยนะครับ โดยจุดย่อตัวลงนะครับ เพื่อที่ว่าจะเข้าซื้อ buy นะครับ หรือว่าจะตั้งเปิดซื้อ buy limit รอก็ได้นะครับ ไม้แรกครับ ให้ตั้งซื้อราคาไว้ที่กรอบราคา ส เจ็ดสี่สาม จนถึง สองเจ็ดสี่ห้า นะครับ กรอบที่สองครับจะอยู่ที่ สองเจ็ดสามห้า จนถึง สองเจ็ดสามเจ็ด นะครับ กรอบที่สามครับจะอยู่ที่ สองเจ็ดสองเจ็ด จนถึง สองเจ็ดสองเก้า ไม้ที่สี่ครับอยู่ที่ราคา สองเจ็ดสองศูนย์ จนถึง สองเจ็ดสองสอง นะครับ แล้วก็ไม้ที่ห้านะครับอยู่ที่ราคา สองเจ็ดหนึ่งสอง จนถึง สองเจ็ดหนึ่งสี่ นะครับ แล้ว สมมุติว่าราคาทองคำ มันไม่ย่อตัวลงมาเลยนะครับ หรือว่าอาจจะย่อตัวลงมาตามแผนได้แค่ไม้แรกไม้สองไม้สามเนี่ยก็อย่างที่บอกครับว่าย่อลงมาเท่าไหร่ก็สามารถเข้าซื้อได้นะครับ แต่ถ้าเกิดมันไม่ย่อลงมาเลยนะครับ แล้วก็พยายามดันตัวขึ้นต่อเหมือนตอนนี้นะครับ ก็เป้าหมายกำไรแรกนะครับ ที่ราคาทองคำเนี่ยมันจะปรับตัวขึ้นได้ในช่วง สองสาม วันนี้นะครับ กรอบแรกเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองเจ็ดห้าห้า จนถึง สองเจ็ดห้าเจ็ด นะครับ กรอบที่สองครับจะอยู่ที่ สองเจ็ดหกห้า จนถึง สองเจ็ดหกเจ็ด และกรอบที่สามครับจะอยู่ที่ สองเจ็ดเจ็ดสี่ จนถึง สองเจ็ดเจ็ดหก แล้วก็กรอบที่สี่ครับอยู่ที่ราคา สองเจ็ดแปดสาม จนถึง สองเจ็ดแปดห้า นะครับถ้าเกิดผ่านด่าน สองเจ็ดแปดห้า ขึ้นไปได้นะครับ ไม่ต้องสงสัยเลยนะครับ ราคาทองคำเนี่ยไปแตะที่ราคา สองพันแปดร้อย เหรียญแน่นอนนะครับ อย่างที่ผมบอกเอาไว้เมื่อวันจันทร์นะครับว่า เมื่อมันปิดตลาดเนี่ยนะครับ เมื่อวันศุกร์ที่แล้วเนี่ยที่ประมาณ สองพันเจ็ดร้อยสาม มันมีแค่สองนัยยะเท่านั้นครับ ก็คือขึ้นไปเหยียบ สองพันแปดร้อย หรือจะลงไปที่ สองพันหกร้อย มีแค่นั้นเลยนะครับนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่า สองพันแปดร้อย เหรียญนะครับ จะเกิดขึ้นในอาทิตย์นี้เลยไหมนะครับ หรือว่าจะพักตัวลงไปตั้งหลักใหม่แล้วขึ้นต่อในอาทิตย์หน้านะครับ แต่อย่างที่บอกครับ ทรัมป์มารอบนี้ครับ ยังไงก็ทองคำมีแนวโน้มปรับตัวขึ้นต่อได้เรื่อยๆนะครับนะ อาจจะมีลงแรงให้เห็นบ้างนะครับ แต่สุดท้ายมันก็จะจะกลับตัวขึ้นมาได้เหมือนเดิมนะครับ ส่วนใครอยากเล่นเปิดขาย sell นะครับ เพื่อเก็งกำไรขาลงนะ ก็สามารถตั้งเปิดขาย sell stop นะครับ ได้ที่ราคา สองเจ็ดสี่ห้า นะครับ แล้วก็มาปิดกำไรที่ สองเจ็ดสามเก้า นะครับ แล้วก็ตั้งเปิดขายที่ สองเจ็ดสามเก้า มาปิดกำไรที่ประมาณ สองเจ็ดสองเก้า นะครับ มาตั้งเปิดขาย sell อีกที่ราคา สองเจ็ดสองเก้า แล้วก็มาปิดกำไรที่ราคา สองเจ็ดสองสาม นะครับ เป้าหมายกำไรต่ำสุดที่คำนวณได้ครับ ในอาทิตย์นี้นะ ถ้าทองคำจะลงจริงนะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สองเจ็ดหนึ่งสาม จนถึงประมาณ สองเจ็ดหนึ่งห้า นะครับ นี่คือกรอบที่ผมคำนวณว่าน่าจะลงมาได้ต่ำสุดนะครับนะ ถ้าลงมากไปมากกว่านี้ ก็แปลว่ามันจะลงไปทดสอบการเปลี่ยนเทรนขาลงระยะกลางนั่นเองนะครับ จบสำหรับ Gold Spot นะครับอ่ะทีนี้มาดูในเรื่องของทองแท่งนะครับ เก้าสิบหกจุดห้า กันบ้างนะครับหรือว่าทองแท่งออนไลน์ เก้าจุดห้า เนี่ยนะคือตอนนี้เนี่ยค่าเงินบาทนะครับมันก็แข็งมาได้ถึงประมาณ สามสิบสามจุดเก้าศูนย์ บาทต่อดอลลาร์นะครับตามที่ให้ไว้เมื่อวันจันทร์นะครับแล้วก็มีโอกาสที่ค่าเงินบาทครับจะแข็งต่อได้อีกถึงประมาณ สามสิบสามจุดเจ็ดศูนย์ นะครับซึ่ง สามสิบสามจุดเจ็ดศูนย์ เนี่ยเป็นตัวเลขแข็งค่าของค่าเงินบาทเนี่ยที่ผมคำนวณได้ต่ำสุดนะครับอยู่ที่ประมาณ สามสิบสามจุดเจ็ดศูนย์ ภายในอาทิตย์นี้นะครับถ้าแข็งมากกว่านี้เนี่ยก็ตอบไม่ได้แล้วนะครับนะเพราะว่าผมคำนวณแข็งสุดได้แค่นี้นะครับนะแต่ถามว่ามีโอกาสจะกลับไปอ่อนไหมนะครับอะตอบเลยครับมีโอกาสจะกลับไปอ่อนได้ประมาณ สามสิบสี่จุดสองศูนย์ จนถึง สามสิบสี่จุดสามศูนย์ บาทต่อดอลลาร์นะครับนะ โอเค ทีนี้ราคาทองแท่งออนไลน์ เก้าจุดห้า ตอนนี้ครับก็ขึ้นมาที่ประมาณ สี่หมื่นสี่พันหนึ่งร้อย นะครับจนถึง สี่หมื่นสี่พันสองร้อย บาทต่อบาททองนะครับทองแท่งเนี่ยผมขอพูดสรุปแบบง่ายๆนะครับเข้าใจง่ายๆแล้วกันว่าตอนนี้นะครับนะทองแท่งเนี่ยมันเป็นเทรนขาลงระยะกลางอยู่นะครับซึ่งจุดเปลี่ยนเทรน ขาขึ้นระยะกลางเนี่ยปัจจุบันนะครับจะอยู่ที่ตำแหน่งราคา สี่หมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองนั่นแปลว่าถ้าเกิดราคาทองคำนะครับยัง rebound ขึ้นไปยืนเหนือ สี่หมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบ บาทยังไม่ได้นะครับก็แปลว่าไอ้ที่เห็นราคาทองคำมันขึ้นมาแบบนี้เนี่ยนะครับก็มีโอกาสที่จะปรับตัวลงได้ตลอดนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยจะขึ้นได้ชัวร์ไม่ชัวร์เนี่ยอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นถ้าเกิดมันทะลุขึ้นไปได้นะครับสามารถเปิดซื้อ buy ตามขึ้นไปได้เลยนะครับเพราะทองคำมันเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นแล้วนะครับเป้าหมายกำไรแรกอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นสี่พันสี่ร้อย จนถึง สี่หมื่นสี่พันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับและถ้าเกิดทองคำเนี่ยมันสามารถทะลุ สี่หมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทขึ้นไปได้นะครับ ซื้อ buy เต็ม max ได้เลยนะครับนะเป้าหมายกำไรเนี่ยนะครับก็น่าอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นสี่พันห้าร้อยห้าสิบ จนถึง สี่หมื่นสี่พันหกร้อย บาทต่อบาททองนะครับแล้วก็สูงสุดที่คำนวณได้ในอาทิตย์นี้นะครับถ้าเกิดทองคำจะขึ้นไปถึงจริงๆเนี่ยจะจบประมาณ สี่หมื่นสี่พันเจ็ดร้อย จนถึง สี่หมื่นสี่พันแปดร้อย บาทต่อบาททองนะครับคาดว่าใน สองสาม วันนี้ไม่น่าจะเกิน สี่หมื่นสี่พันแปดร้อย บาทนะครับ เอ่อแต่ถ้าราคาทองคำนะครับยังผ่านด่าน สี่หมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบ บาทไม่ได้นะครับภายใน สองสาม วันนี้นะอย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าให้มองเลยว่าทองคำเนี่ยพร้อมที่จะปรับตัวลงได้ตลอดเวลานะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่มันจะปรับตัวลงต่อนะครับก็จะกลับลงไปที่ราคาประมาณ สี่หมื่นสามพันเก้าร้อยห้าสิบ จนถึง สี่หมื่นสี่พัน บาทถ้วนนะครับแล้วก็ สี่หมื่นสามพันแปดร้อย จนถึง สี่หมื่นสามพันแปดร้อยห้าสิบ บาทแล้วก็ต่ำสุดครับจะลงไปได้นะครับต่ำสุดในอาทิตย์นี้นะครับอีก สองสาม วันนี้เนี่ยผมให้ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาทต่อบาททองนะครับ นี่คือต่ำสุดที่คำนวณได้ให้นะครับนะอ่ะก็จบนะครับ ก็หวังว่าคลิป เก้า นาทีนี้ครับ ก็คงจะมีประโยชน์สำหรับนักลงทุนทองคำนะ ใครมีคำถามอะไรครับ ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ หรือว่าโทรมาพูดคุยหรือว่าไลน์มาคุยก็ได้นะครับนะ แล้วเจอกันใหม่ในวันอาทิตย์หน้านะครับนะ ก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันครับ กับอาจารย์เติ้งครับ สวัสดีครับ